ก็เปิ้นฮ้องในนามแม่ครูบัวชุมอินถาเจ้าอันนี้คือถ้าจื่อซอแม่ออกเทปต่างๆหรือในการสื่อการแสดงแม่จื่อว่า แม่ครูบัวชุมสันปะตองมันกว้างหน่อยเจ้าแรกๆเมื่อแม่เฮียนใหม่ๆเนี่ยมันก็เป็นแนวซอธรรมดายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนปรับปรุงอย่างสักอย่างอะเปิ้นฮ้องว่าเป็นซอพื้นเมืองเออแนวซอของแม่ก็ การเริ่มแรกจะคือถูกต้องคนเฮียนแต่ๆในต้องมีแนวก็คือว่า เรื่องสุภาพเนาะเกี่ยวกับงานต่างๆพิธีการพิธีกรรมมาเจ้าและขณะนี้แม่กำลังดำเนินการเรื่องละครซอตัวแหมบัจใจซอธรรมดาบัจใจการขับซอหนังอยู่นี้นะบัจใจ แม่ปรับเปลี่ยนจากการขับซอบ่ได้บ่ได้เนี่ยมาเป็นการละครซอเพื่อตีแตก ผู้รุ่นใหม่เข้าใจตัวเจ้าถ้าจะอู้ถึงว่าดั้งเดิมมันก็จะเป็นนิยายอิงธรรมะอ่ะ และทีนี้คนยุคใหม่นะมันเข้าใจยากอ่ะแม่ก็เลยพอพฤติกรรมคนมาเดียวเนี้ยที่ปัญหาลุมล้อมเรื่องวัยรุ่นเนาะคนบ่ฮักพ่อฮักแม่ อ่าบ่ฮู้ที่ไปที่มาของตัวเก่าพื้นเพคนเมืองเนี่ยความตระหนักนี่แม่เกิดขึ้นตรงนี้แม่เลยมาประยุกต์บัจเจโซ อิงธรรมะแล้วมันเป็นอิงเรื่องจริง <laughs> ชีวิตจริงที่แม่ป้าเจ้าถึงจะเก่งยังใดก็จ้างจ้างซอนหนีโครงมาได้หนีฉันทลักษณ์มาได้ ซิปทำนองหลักเนี่ยคือเป็นตัวตั้งเนาะแต่เนื้อหามันลูกแม่จะปรับเปลี่ยนที่เนื้อหาไปตามสภาพนั้นๆอย่างแม่จะโซเรื่องนี้แม่ต้องว่าโดยที่บ่ต้องพอตำรา อ๋อรุ่นนี้พอตำราเนี่ยก็ยังว่าแม่ว่ามันป่วยของแม่ครูจ้ะอีแม่ว่าคนเดียวนี่แหละเจ้าส่วนมากจะใจวาทะและก็บวกที่ประสบการณ์แม่เมื่อก่อนมันเป็นปีจุมสี่จุมห้ามาวัดนี้และบัดนี้เปิ้นเหลือ แค่ปีก้อย ปีกลางปีเล็กแล้วมือซึง มือซึงเนี่ยเอาแตนปีแม่สมัยนั้นเจ้าอันนี้คือดนตรีที่หลักแต่ต่อมามีการประยุกต์เหมาะโซเข้าอิเล็กโทรนแน่เต้นได้ที่แม่ว่าตะกี้เข้าประยุกต์กับคนรุ่นใหม่โจะบะโจะก็ให้มันหูไว้เนาะแล้วก็อันดับสามโซตัวสโลโซซึงเจ้าทั้งชุดแห่เข้าไปเถอะเป็นวงให้นะเหมือนอีแม่นี่เนอะบ่ต้องไป เลือกคุณลักษณะคะแนนลูกบอกว่าอีแม่ลูกเป็นคนเมืองเต็มร้อย ถ้าไทยเก่งเมืองเก่งนี่บ่ได้นะเสียงมันบ่ตายแต่อะข้อแม้มันอะ
คนเมืองล้วน
คนเมืองล้วนๆโอ้ได้อีน้อยมึงลองมีละอ่อนนั้นคนมาสมัครเปิ้นเป็นหลานคนไทย แม่บอกมันว่าห้องแม่น้อยมันมาได้แม่น้อยแม่พักเข้างายแม่น้อยโอ้เมื่อเตอะมันมันมาได้จะซอเป็นน้อยเป็นหลวงนี่มาได้เรื่อง มันดังนั้นมันจะต้องเป็นคนเมืองเจ้าความแตกต่างเนาะบเรือคนเมืองมาเดียวในลูกหูก็โอ้ลูกเป็นไทยก็มีอ่ะดังนั้นแม่จะว่าเริ่มจากแม่ดีกว่า ถ้าลูกศรัทธาในแม่อย่างลูกหันวันนี้แม่เนาะเออมั่นใจแม่ครูในเชียงใหม่มีเป็นร้อยแต่เลือกแม่ครูบัวชุมดังนั้นลูกคือผู้สำคัญกับแม่เหมือนกัน ถ้าลูกบ่ได้แม่บ่ปล่อยเมื่อนะ แล้วสวกหน่อยเนอะกำซอแม่นี่เป็นกำซอเฉียบนะ บัดเจ้าว่าโอซอลอยไปไก่น้อยดวีบ้าต้องแม่บ้านนี่บักไก่น้อยเอามันว่าขึ้นตั้งเลย เอาพระคุณแม่ก่อน ฮักป่อฮักแม่ก่อนแม่จะปลูกฝังอีกเออซอร้อนก่อนจะซอเรื่องยาเสพติดอย่าไปใกล้ขี้เหล้างามก่อนแม่เอาอีก ก่อนมันจะซอนะถ้าสูไปขี้เหล้าสูว่างามก่อนมางามไม่หรอกแถมน้อยถ้าตัวกินพอหน้าลุงนี่นะอันนี้คือการสอนแม่จี้เลยจี้ เออจะซอมีการสัญญา ไปสอนฟ้อนวัดอ่ะเพิ่มจะจ้างสักบาท กินเขาไงและเทพคุณแม่เจ้าเติมไอใส่ทานเนาะเอาไปอยู่ในวัดนะกินข้าวกับตู้เจ้า ก่อนจะสอนฟ้อนแม่จะบอกว่าจะไปหันแกเงิน ต้องสละตัวเพราะเขาเป็นชาวพุทธเนาะ สู่งามไม่นะเขาต้องซุยไปหน่อยมึงงาม ไปจ้างฟ้อนแทนที่วัดจะไปจ้างอ่ะ แล้วจะไปหวังเอาอย่างกับวัดกับวาให้ลูกจำไว้เป็นบุญเป็นบุญเนี่ยเข้าใจนะเจ้าก่อนจะโซเออก่อนจะฟ้อนนะไหววัดรู้สึกยินดีนะที่ว่าราชภัฏเมื่อความใส่ใจเรื่องนี้นะลูกรู้ก่อนว่าทุกอย่างจะดำมืดหมด ถ้า สถานการศึกษาบรรช่วยกันตุ้มกันหนุนอีแม่ก็นักใจเหมือนกันนะแม่เคยไปเสวนาสัมมนาอย่างกระจ่างแม่จะอู้เรื่องปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยที่มันจะสูญหายนะเนาะหน้าหันหน้าน้อยใจกะ แม่ถึงบอกว่าบ่ต้องมาเริ่มต้นที่นักเรียนมัธยมก็เริ่มจากประถมเลย ในความเป็นคนเมืองจะบ่สูญหายนะเพราะละอ่อนหมดนี้มันจะฮักถิ่นเนอะถ้าหาจ้างต้องจ้างอู้นะ และทีนี้ถ้าระดับมัธยมจะต้องแสดงความเป็นปราชญ์อย่างลูกได้ยินไปเดี๋ยวนี้ แม่ครูแต่ต้องเก่ง ถามเลยว่าลูกต้องการฟังไผส่วนมากมันทะลึ่งอย่างมันพอหน้าอกมันเนี่ยเด็กชายนะเด็กชายนี่นะหรือนายนั่นนายนี้นะแล้วแม่จะถามว่าไม่ใช่หนังสือนี่เปิ้งใจไผ่พ่องมันโหละ มันเมากันหรอกแม่ก็ถามว่านายนี่เป็นแฟนไผ่เนี่ยเดี๋ยวมันบอกคนนั้นบอกโอ้พี่ไปซีบกู้หันครูยังบอกหูอ่ะอีแม่ก็แต่งซอแค่ได้ตั้งขายใจมันห้ำมันเฮียนนี่เนาะซอจะตั้งไปของมั่นของขันมาโหบึ้งบึ้งบึ้งเข้านักเรียนติดแม่ขนาดสะบตองเนี่ย ก็เกิดว่าห้องหนึ่งหนึ่งสี่สิบแปดสี่สิบเก้าประพาสนะต่อครั้งนะ ลูกว่าแค่มหนึ่งมันมีสิบสองห้องอ่ะมสองมีสิบสองห้องลูกเสียงแม่มีเป็นปันอ่ะ หุ่มขนาดแล้วเจ้าแต่จะห้ามโซเรื่องเก่าแต่แม่ก็บ่ใจว่าเจาะไปที่ละอ่อนเยาวชนหมดนะลูกกลุ่มคนเฒ่าผู้สูงอายุ ยังเขาจ้างอู้กันว่าเดือนจีปีใหม่เนี่ย ลูกหลานมาดำหัวเนาะแทนที่จะอู้กันธรรมดาอีแม่ยังว่าคนเฒ่าอ่ะยังมาโซปั่นปอนมัดมือโดยมันเป็นม่วนเป็นงานเออได้ผลคนเฒ่ามาระยะหลังนี่มานะการอนุรักษ์ของแม่เนี่ยแม่จะบันหนีเรื่องประเพณีเนอะประเพณีคนเมืองการกินการอยู่แม่โซเนี่ยแม่จะต้องได้ความรู้เราอ่อนที่บ่เข้าใจนะจะต้องอู้หูว่าฮักกำเมือง อนุรักษ์เสียงเมืองกินเมืองอยู่เมืองอีอีแม่เป็นคนจะอีอนุรักษ์พร้อมทั้งกำโซและการกระทำของแม่เองอ่ะเป็นตัวต้นตัวแบบอะเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังตั้งหลายสิ่งที่นักใจคือละอ่อนรุ่นนี้ อีแม่ไปโซละกูตังกูตีละอ่อนเดี๋ยวนี้ก็เขาจ้างลืมตัว ไปตั้งหน้าละตั้งหลังเป็นห้างอินดูพ่อแม่ละตั้งบ้านขุนมัวไหน แม่ไหนก็น่าเสียดายกับละอ่อนยุคใหม่ สมัยอีแม่ตักน้ำตามเข้าบ่อพ่อแม่นั่งรออยู่บัดใดก็ได้บัดเดียวสู่เฮียนหนังสือไปใจใจแต่บับปีกปอกไม้มาพอพ่อพอแม่ นายนาเอ็นดูแต่แล้วอายุคนสูงชรามีกะพ่อหาใครหันหน้าต่างลูกเลย นะ